สวัสดีครับนักเรียน เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยกันไปแล้ว และในวันนี้เรามาดูคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาไทยกันนะครับ ถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ คุณค่าของภูมิปัญญาไทยสืบทอดมาอย่างต่อเนื่องจากบรรพบุรุษที่ได้สร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้ชาติบ้านเมือง มีการดำรงชีวิตที่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทำให้คนในชาติเกิดความรักและความภาคภูมิใจ เพื่อสืบสานไปสู่อนาคต สรุปความสำคัญได้ดังนี้ ภาษาไทยและวรรณกรรมช่วยให้คนไทยมีภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตนเอง และมีวรรณกรรมซึ่งเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา สอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่ว ด้านศิลปกรรมถือเป็นยุคทองของศิลปกรรมไทย ได้แก่ ด้านประติมากรรม เช่น พระพุทธรูป ซึ่งลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปสมัยนี้คือ พระรัศมีรูปเปลว ขมวดพระเกศาเล็ก ใบหน้ารูปไข่ หน้าคล้ายคนพื้นเมืองของสุโขทัย พระโอษฐ์อมยิ้มเล็กน้อย พระอังสาใหญ่ ชายสังฆาติยาว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นต้นแบบในการสร้างพระพุทธรูปในสมัยต่อมา เช่น พระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางลีลา เป็นต้น ต่อไปคือด้านสถาปัตยกรรม เช่น เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ซึ่งเกิดจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของสมัยสุโขทัย แสดงให้เห็นถึงความสามารถของช่างฝีมือชาวสุโขทัย นักเรียนจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยให้คงไว้สืบไป และเพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียน เรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับ ด้านหัตถกรรม เช่น การผลิตเครื่องสังคโลกที่สามารถผลิตจนเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ ด้านชลประทานก็คือการแก้ปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำด้วยการสร้างทำนบกั้นน้ำ การขุดคลองส่งน้ำ และท่อส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำหรือตระพังเป็นต้น นับเป็นภูมิปัญญาที่ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในการเกษตรกรรมและบริโภคได้เป็นอย่างดี เห็นไหมครับนักเรียนว่าคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาไทยในสมัยนั้น เป็นความรู้จากประสบการณ์ของบรรพบุรุษที่พยายามแก้ปัญหา เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย ภูมิปัญญาที่สืบทอดมาเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญของชาติไทยในอดีตที่ส่งผลถึงปัจจุบัน นักเรียนจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยให้คงไว้สืบไป ให้นักเรียนจับคู่ภาพให้ถูกต้องครับ ลองดูอีกทีนะครับ ผิดครับ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ ผิดครับ เก่งมากครับ
ผิดค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
ลองดูอีกทีนะครับ ถูกต้องครับ เอาเลยครับนักเรียน ต่อไปครูจะให้นักเรียนนั้นบันทึกความรู้ที่ได้ไปในวันนี้ โดยครูจะให้นักเรียนกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ นักเรียนครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ฝึกเพื่อเป็นการทบทวนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงจับคู่ภาพให้สัมพันธ์กัน
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ